สำหรับนักเล่นเครื่องเสียงนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อลำโพง BBC Monitor LS 3/5A นะครับ เชื่อว่า คงไม่มีใครไม่รู้จักหรือว่าไม่เคยได้ยินชื่อนี้ เพราะว่านี่คือ ลำโพงนะครับ รุ่นหนึ่งที่ถือเป็นตำนานของวงการ HiFi นะครับ ตัว Original จริงๆเนี่ย ได้ยุติการผลิตไปนานแล้วนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ได้มีผู้ผลิตหลายๆ แบรนด์นะครับ ที่ได้รับ license นะครับ หรือว่าสิทธิ์ในการผลิตลำโพงรุ่นนี้จากทาง BBC อยู่นะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาพูดถึงลำโพงรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น Original ของตัวที่จะเป็น LS 3/5A นั่นก็คือรุ่น LS 3/5 นะครับของ Graham Audio นะครับ เป็นอยู่ในซีรีส์ของ Chartwell LS 3/5 นะครับ สวัสดีครับ ผมปริศนากันจานะครับจาก Audiophile Videophile นะครับ ทั้ง Facebook Audiophile Videophile Facebook BAV High End Show แล้วก็ช่อง YouTube Audiophile Videophile Channel รวมถึงเว็บไซต์ Audiophile Videophile ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าถือว่าเป็นการเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับ Chartwell LS 3/5 ที่มีความน่าสนใจ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มเข้าไปสู่ Chartwell LS 3/5 นะครับ ผมอยากจะเริ่มไปเรื่องของลำโพงมอนิเตอร์ก่อนนะครับ ตามความเข้าใจของผมแล้วก็ เท่าที่มีโอกาสได้ ทำงานเพลงอยู่บ้าง แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกับทาง Sound Engineer ที่ทำงานในสตูดิโอบันทึกเสียงนะครับลำโพงมอนิเตอร์นั้นจะเป็นลำโพงที่สามารถที่ถ่ายทอดเสียงได้ เที่ยงตรงนะครับ แต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับว่าลำโพงแต่ละคู่ที่เป็นมอนิเตอร์นั้นจะทำงาน ในย่านความถี่ไหนๆ คือไม่ใช่ลำโพงคู่เดียว สามารถที่จะทำงานที่เป็นมอนิเตอร์ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าบางสตูดิโอผมก็จะเห็นลำโพงคู่เล็กๆนะครับ อย่าง LS 3/5A นะครับ หรือว่า Yamaha NS 10M นะครับ ก็ใช้เป็นมอนิเตอร์ในย่านความถี่หนึ่ง หรือบางทีเนี่ยอย่างสตูดิโอของพี่โมริสตูดิโอนะครับ ผมก็เห็น แกใช้ลำโพง Tannoy นะครับที่เป็นมอนิเตอร์ไว้สำหรับเช็คเสียงอีกแบบหนึ่ง หรือบางทีไปที่สตูดิโอ28 ซึ่งเป็นสตูดิโอเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย ผมก็จะเห็นมีลำโพงที่ใช้ เป็นของ Focal นะครับที่เป็นลำโพง Active นะฮะแต่ว่าขณะเดียวกันก็จะมีลำโพงตัวใหญ่ๆ ไว้ข้างบน น่าจะเป็นลำโพงของ Westlake นะครับ ซึ่งเนี่ยครับ ลำโพงมอนิเตอร์ต่างๆเหล่านี้นะฮะเขาก็จะใช้งานในการเช็คคุณภาพเสียงในแต่ละย่านความถี่ แต่ทีนี้เนี่ย based on ของคำว่า monitor มันหมายถึงว่ามันจะต้องถ่ายทอดเสียงที่บันทึกมาได้เที่ยงตรงนะไม่มี color เจือปน อันนี้เป็นความเข้าใจของเราอะนะครับ ก็คือว่ามันควรจะเที่ยงตรงไม่มีทำให้เสียงที่เรียกว่า Sound Engineer ฟังแล้วจะ ไม่ได้เสียงที่ถูกต้อง เพราะว่าในการทำงานนะเขาจะต้องเอาเสียงต้นฉบับเดิมๆมา mix นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเสียงมันไม่เที่ยงตรงนะครับ การ mix เสียงอาจจะผิดเพี้ยนไปได้นะครับ การที่จะเอาลำโพงมอนิเตอร์มาฟังเพลงก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรมันอยู่ที่ความชอบส่วนตัวนะครับ มันอยู่ที่ว่าใครจะชอบแนวไหนก็ไม่ได้ผิดจะลำโพงมอนิเตอร์มาฟังเพลง หรือบางคนอาจจะบอกว่าลำโพงมอนิเตอร์มันเสียงมันอาจจะ เที่ยงตรงไปหรือเปล่าฟังเพลงไม่ดี อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับทัศนะนะครับ ความชอบแล้วก็ความเข้าใจในส่วนบุคคลไป ครับเนื่องจากว่าลำโพงที่จะพูดถึงวันนี้มันเริ่มมาจาก ความต้องการของทาง BBC นะครับ BBC ก็คือ The British Broadcasting Corporation นะครับ หรือว่าย่อตัวย่อคือ BBC ก็เป็นองค์กรกระจายเสียงสาธารณะของประเทศอังกฤษนะครับ ถือว่าเป็นน่าจะเป็นองค์กรกระจายเสียงที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ มีพนักงานมากมายนะครับ แล้วก็จะมีเรียกว่าหน่วยงานที่ พัฒนา เทคโนโลยีแล้วก็ Product ของตัวเองเอาไว้ใช้งานตัวเอง เขาเรียกว่า Kingswood Warren Research Lab นะครับ ตรงนั้นอาจจะเป็นหน่วยงานวิจัยนะครับ เพื่อที่จะ สร้าง อุปกรณ์มาใช้งานในส่วนของทาง BBC เองนะครับ ซึ่งจุดกำเนิดของ LS 3/5 เนี่ยมันเริ่มมาจากตอนนั้นนะครับ ในตลาด ลำโพงที่เป็น commercial นะครับ มันไม่มีลำโพงเล็กๆ เนื่องจากว่าทาง BBC อ่ะต้องการลำโพง มอนิเตอร์เล็กๆนะเอาไว้สำหรับมอนิเตอร์พวกเสียงพูดต่างๆ เวลาออกไป เรียกว่าทำงานนอกสถานที่อยู่ในรถ OB ต่างๆ เพราะนั้นเขาก็ต้องการลำโพงคู่เล็กๆไป แต่ว่าในตลาดตอนนั้นอ่ะมันไม่มีลำโพง commercial ที่มีคุณสมบัติอย่างที่ BBC ต้องการ และในเวลานั้นน่ะคนที่ดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของได้รับการมอบหมายให้ดูแลเกี่ยวกับการหาลำโพงมอนิเตอร์ของ BBC ก็คือ ดัดลีย์ฮาร์วูดดัดลีย์ฮาร์วูดเนี่ย เป็นวิศวกรของอยู่ที่ Kingswood Warren นะครับ Research Lab ทาง BBC ต้องการลำโพงมอนิเตอร์ตัวเล็กๆ ใช่ไหมก็ได้ให้ ดัดลีย์ฮาร์วูดเนี่ยไป ทำการศึกษามาว่าโอเค แล้วถ้าจะออกแบบลำโพงตัวเนี้ยจะทำยังไงนะครับในยุคนั้น บังเอิญว่าคนที่ออกแบบลำโพง Goodman Maxim มีชื่อว่า Rory วินแชมนะครับลอรี่วินแชมเนี่ยต่อมาเนี่ยก็ได้เป็น Technical Director ของทาง KEF นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทผู้ผลิตลำโพง ของทางอังกฤษนะก็ทาง KEF ก็ผลิต driver ลำโพงด้วยนะครับ ตอนนั้นเนี่ย พอลอรี่วินแชมน่ะมาเป็น Technical Director ของทาง KEF ใช่ไหมฮะก็ได้มาผลิต driver จะคือรุ่น B110 เป็น วูฟเฟอร์เราเรียกสั้นๆเลยกันว่าเป็นวูฟเฟอร์ เป็น bass midrange นะครับแล้วก็ tweeter รุ่น T27 นะครับเป็น tweeter นะครับก็โอเค ทาง Harwood เห็นสเปค2ตัว driver 2ตัวแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเหมาะกับสเปค ที่เขาต้องการไว้ในใจก็คือ driver มันประมาณ 5 นิ้วพอดีนะครับมันเหมาะกับตัวสเปคของลำโพง Monitor ที่เขาได้ร่วมกันออกแบบกับทีมงานไว้นะครับก็เลยโอเคงั้นลองเอา B110 กับ T27 ของ KEF มาเอามาทดลองนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย driver B110 กับตัว tweeter T27 ก็ถูกสั่งมาแล้วนะฮะเอามาทดลองลงตู้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะดูว่าโอเคพอเอาลงปุ๊บเนี่ยมันจะมีการคุณสมบัติมันจะได้ผ่านสเปคอะไรตรงมานะซึ่งปรากฏว่าตอนนั้นอ่ะโอ้โหมันเรียกว่าเกือบจะจบแล้วนะครับเกือบจะจบแล้ว LS 3/5 เนี่ยมันเรียกว่าจะเกือบจะถูกผลิตดันปรากฏว่าทาง KEF เองนะครับ ดันไปเปลี่ยนสเปคบางอย่างของ driver ทั้ง 2 ตัวนี้อ้าวพอมันเปลี่ยนสเปค driver ทั้ง 2 ตัวนี้ ปรากฏว่าไอ้ crossover ต่างๆ หรือว่าแบบต่างๆอ่ะที่มันออกกับ ที่มันออกแบบไว้เพื่อใช้กับ LS 3/5 ปรากฏว่าอ้าวทีนี้มันใช้ไม่ได้ละทีนี้มันใช้ไม่ได้แล้วจะทำยังไงล่ะในเมื่อทางผู้ผลิต driver เขาเปลี่ยนสเปคมาอย่างนั้นทาง Harwood ก็เลยต้องมีการปรับสเปคนะครับ เพื่อให้เข้ากับ driver รุ่น B10 เนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนรุ่นอ่ะก็ B10 กับ T27 นะครับที่มันมีการเปลี่ยนสเปคนิดนึงนะครับเพื่อให้มัน matching กันนะครับโดยการจัดการอะไรบางอย่างทั้งตัวตู้แล้วก็ตัว crossover นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเมื่อลงตัวแล้วก็เลยเพิ่มคำว่า A เข้าไปตรงท้ายนะครับก็คือเป็นการปรับปรุงละนะครับจาก LS 3/5 ก็คือ 3/5A ซึ่ง ปรากฏว่า LS 3/5 เนี่ยไม่ได้ถูกผลิตออกมาจำหน่ายนะครับก็เป็นตัวต้นแบบแล้วก็ถูกเก็บเป็นโปรเจกต์ที่เป็นโครงการที่เป็นตัวเริ่มต้นของ LS 3/5 คำว่า LS นะครับ 3/5 เนี่ยภาษาบ้านเราคือ LS 3/5 คำว่า3เนี่ย3เนี่ยมันทาง BBC เขาใช้ สื่อถึงลำโพงที่จะใช้นอกสถานที่ไปในรถ OB อะไรต่างๆนะครับแล้วก็หลังคำว่าทับก็คือ5เนี่ย5ก็คือโมเดลนะครับโมเดลที่ 5 อะไรเงี้ยส่วน ตัวอักษรที่ตามท้ายมาอย่าง A เนี่ยก็คือเป็น หมายถึงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสเปคบางอย่างนะฮะจากรุ่นเดิมคือรุ่น LS 3/5 นะฮะมาเป็น 3 รู้ถึงที่มาที่ไปของ LS 3/5 แล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาดูกันต่อแล้วว่าโอเคทีนี้เนี่ย แล้ว Graham เป็นใคร Graham ก็เป็นบริษัทลำโพงผู้ผลิตลำโพงนะของอังกฤษนะครับก็ก่อตั้งโดย พอลแกรมจริงๆเขาอาจจะออกเสียงเป็นแกรมอะไรเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยทางพรเนี่ยเขาก็มีความหลงไหลนะครับ ในลำโพงในตระกูลเนี่ย Monitor ของ BBC เนี่ยเขาก็เลยอยากจะผลิตลำโพง ในเซตเนี่ยของทาง BBC ออกมานะครับ ทีนี้ตอนแรกอะหลังจากที่ BBC ทำ 3/5A ออกมาแล้วตอนแรกก็คือเป็นการผลิตแล้วก็เอาใช้ในหน่วยงานของทาง BBC เองยังไม่ได้ขาย license ออกมาลิขสิทธิ์ออกมานะฮะแต่ว่าตอนหลังก็มีการขาย ลิขสิทธิ์ออกมานะครับ มากมายนะครับมี Rogers นะครับมี Audio Master แล้วก็มี Chartwell นะครับ ตอนแรกนะฮะ Chartwell เนี่ยจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะไม่ใช่เป็นของ Graham นะครับ <coughs> แล้วก็ในล็อตแรกที่ ให้ทาง BBC ให้ license ออกมา Graham ก็ยังไม่ได้นะครับก็คนที่ได้ก็คือ Rogers นะครับ Audio Master แล้วก็ Chartwell นะครับแล้วก็หลังจากนั้นต่อมาแม้แต่ Cave เองนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิต driver เองนะครับให้กับทาง BBC สำหรับทำ LS 3/5A ก็ยังไม่ได้ license ใน phase แรกนะครับพอเขาเปิด ให้ license ในทศวรรษถัดมาเนี่ยก็จะมีที่ Cave ได้นะครับมี Cave มี Splendour มี Harbeth นะครับมี Ram มี Guzman มี Falcon Audio มี Sterling Broadcast แล้วก็มี Graham ทีนี้ Graham ก็คิดว่าโอเคถ้าจะผลิต ลำโพงออกมาขายอีกเนี่ยนะครับ เขาก็นึกคำนึงถึง ตัว BBC Monitor อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทีนี้เขาก็เลยเลือก LS 3/5 มา LS 3/5 มาก่อนแต่ปัจจุบันนี้นะครับทาง Graham ก็มี LS 3/5 3/5A LS 5/9 นะครับแล้วก็ มีน้องใหม่นะครับที่ดีไซน์ขึ้นมาเองก็คือ LS 3 ออกมานะครับทาง Graham ไปขอ license นะครับ จาก BBC มาแล้วกันแล้วก็ไปขอดูว่าสเปคมันเป็นยังไงนะครับพอขอดูสเปคมันเป็นยังไงเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะทำการเขาเรียกอะไร replica นะครับ replica driver นะครับให้มันมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับทาง LS 3 LS 3/5 นะครับ จากนั้นอ่ะก็จะส่งไปให้ทาง BBC เป็นการ approve ว่าโอเคเนี่ย คุณสมบัติเนี่ยมัน ถูกต้องนะครับตรงกับทางที่ BBC กำหนดไว้หรือเปล่านะครับ ทีนี้การจะทำอย่างนั้นได้เนี่ย มันก็จะต้อง เขาเรียกว่ามีคนที่รู้เรื่องตัว LS 3/5 จริงๆนะครับ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ย <coughs> ก็ไม่มีใคร ได้เข้าไปเห็นของจริงของ LS 3/5 ยกเว้น ดัลลี่ฮาร์วูดกับทีมงานเท่านั้นเอง แต่ว่ามีคนหนึ่งนะก็คือสเปนเซอร์นะครับสเปนเซอร์ฮิวจ์นะครับสเปนเซอร์ฮิวจ์ก็เป็นวิศวกรคนหนึ่งของทาง BBC นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับทางดัลลี่ฮาร์วูดนะครับ ก็เลย มีโอกาสนะครับคิดว่านะครับ เข้าไปรู้เห็นเกี่ยวกับโปรเจกต์ LS 3/5 บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ สเปนเซอร์ฮิวจ์เนี่ยมีลูก ก็คือ Derek Hughes Derek Hughes ก็เป็น ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นคนออกแบบลำโพงนะครับ แล้วก็เป็น consult ให้กับทาง Graham Audio นะครับ ทีนี้เนี่ยพอ พอล Graham คิดว่าจะทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ก็เลยไปให้ทาง Derek Hughes นะครับ find out หาข้อมูลหา driver ยังไงให้มา match ให้มันมี character แล้วก็คุณสมบัตินะครับ ที่เป็น LS 3/5 มากที่สุดนะครับ Derek Hughes ก็ไปได้ tweeter นะครับ มาจากทาง Sears นะครับผู้ผลิต driver ชื่อดังนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะที่มี tweeter เนี่ยเป็นโดมคล้ายๆกับตัว T27 เลยนะครับ ส่วนตัวของตัว B110 เนี่ยทาง Graham ใช้คำว่า replica นะครับ ก็คือว่าไม่ใช่โคลนเป๊ะๆนะครับ แต่ว่า พยายามที่จะ ให้ Derek Hughes นะออกแบบนะครับ driver เนี่ยที่มีความใกล้เคียงมากที่สุดกับ B110 ได้ character อะไรต่างๆนะครับ Derek Hughes ก็ ออกแบบมาแล้วก็ส่งไปให้ทาง Wolf นะครับเป็นผู้ผลิต driver ที่แบบมีชื่อเสียงมากนะครับ ของอังกฤษนะครับผลิตตัว driver รุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับ LS 3/5 LS 3เนี่ยมันมีข้อแตกต่างจาก LS 3/5 เดิมอยู่ว่า crossover ของ LS 3/5 เนี่ย มีความซับซ้อนน้อยกว่านะครับ Original มันมีความซับซ้อนน้อยกว่า เนื่องจากว่าตัว driver เดิมนะก่อนที่ทาง KEF เนี่ยเขาจะมีการ modify ปรับอะไรบางอย่างเนี่ยมันตัวคุณสมบัติของ driver เนี่ยมันทำให้ไม่ต้อง ออกแบบ crossover ซับซ้อนนะเพราะนั้นเสียงเนี่ยมันก็เลยจะมีลักษณะที่มันจะแตกต่างออกไปก็คืออาจจะแบบฟังง่ายๆ สบายๆผ่อนคลายในลักษณะนั้นนะแต่ว่า3-5เขาจะมีชื่อในเรื่องของการถ่ายทอดเสียงที่มีความเป็น neutral นะเป็นธรรมชาติสูงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอเคก็ทาง Derek Hughes ก็ศึกษานะครับก็ดู crossover เสร็จก็เอามาทำขึ้นมาก็ได้เป็น Chartwell ตัวนี้นะครับ จะมี impedance อยู่ที่ 9 โอห์ม แล้วก็ handling ในเรื่องของตัวกำลังขับก็คือได้ 25 วัตต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดกับเสียงดนตรี ท้ายสุดเนี่ยหลังจากที่ศึกษาข้อมูลแล้วก็ทดลองทำเนี่ยเราท้ายสุดก็จะได้มาเป็น Chartwell ตัวนี้ คุณสมบัติอย่างหนึ่งของลำโพงในตัว BBC Monitor นะครับ3 LS 3/5 หรือ 3/5A ก็คือในเรื่องของตัวตู้นะครับ cabinet เนี่ยเขาบอกว่าตัวไม้เนี่ยจะเป็น Birch Plywood ก็คือเป็นไม้อัดที่เป็นลักษณะเขาเป็นของไม้ birch นะครับไม่หนามากนะครับ ข้างในเนี่ยในแต่ละส่วนจะมีการ damp ด้วย วัสดุนะครับ damp ในภายในตัวตู้เพื่อไม่ให้ตัวตู้มีการกระพือใดๆนะครับ แล้วก็ลักษณะก็คือเห็นว่าจะเป็นตู้ปิดนะครับนะฮะ พูดง่ายๆว่าเป็นลำโพงเล็กๆนะครับ ดูธรรมดาธรรมดานะแต่ว่ามันมีเสน่ห์ของมันเองนะตัว Chartwell นี่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราได้เห็นชิ้นงานเราจะเห็นถึงความประณีตในการเลือก ใช้ไม้นะครับ การประกอบตัวตู้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวขั้วต่อสายลำโพงเนี่ยก็จะเป็นแบบ single wire นะครับตอนที่ผมได้ทดลองใช้มาเนี่ยเป็นลำโพงที่ขับไม่ยากเลยนะครับ อันเนี้ย เนี่ยก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นของ LS 3/5 นะครับ จนกลายมาเป็นว่า Chartwell นะครับ ลำโพง ในที่เป็น BBC Monitor นะครับเขาจะใช้เป็น Chartwell เป็นแบรนด์ Chartwell นะครับ Chartwell ก็คือชื่อของแบรนด์ที่ทาง BBC ให้ license ใน phase แรกร่วมกับ Roger กับ Audio Master นะครับ มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งชื่อรุ่น LS3 เนี่ยเขาจะใช้คำนำหน้าว่า Sweet Tone นะครับ Sweet Tone ก็คือเป็นชื่อของบริษัทที่เป็นเจ้าของ Rogers กับ Chartwell ในยุคที่ทางได้สิทธิ์ในการผลิตของ LS 3 3/5 ทาง Graham เนี่ยเขาอยากให้ชื่อมันมีลิงก์ถึงประวัติศาสตร์นะครับเขาก็เลยเลือกชื่อนี้มาใช้ไม่ว่าจะเป็น Chartwell หรือว่า Sweet Tone นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเป็นภาพรวมของ LS 3/5 ที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ครับผม